ผมสร้างระบบขึ้นมาเพราะว่าอะไร อยากให้ทุกคนมี ธุรกิจเป็นของตัวเอง โอเค ให้ธุรกิจเป็นให้ทุกคนมีธุรกิจเป็นของตัวเองทุกคนจะได้ มาเป็นเจ้าของแบรนด์ที่นี่ เข้าใจใช่ไหมผมจะให้ทุกคนเป็นเจ้าของแบรนด์ feeling การคือการเป็นเจ้าของแบรนด์ คุณไม่ใช่ตัวแทน ไม่ใช่ลูกจ้างไม่ใช่ partner คุณเข้ามาเป็นเจ้าเนี่ยผมจะฝึกให้คุณเป็นเจ้าของแบรนด์แล้วก็เป็นนักธุรกิจที่ยิ่งใหญ่ หน้าที่คุณคือมาเรียน คุณแค่ต้องคุณสมบัติเดียวที่คุณจะต้องมีคือบังคับตัวเองให้ได้ เพราะผมไปบังคับคุณมาเรียนไม่ได้ คุณเข้าใจใช่ไหม ผมไปบังคับคุณมาเรียนไม่ได้เพราะฉะนั้นคุณต้องบังคับตัวเอง เพราะฉะนั้นขึ้นอยู่กับนิสัยของคุณแล้วว่าคุณชอบเรียนรู้ไหมอยากทำธุรกิจไหมก็มานั่งเรียน นะผมจะให้คุณทุกคนเนี่ยเป็นเจ้าของธุรกิจ แล้วสอนโดยผมความรู้ที่มีเจ็ดปีที่ทำมา จะมอบให้ทุกสิ่งทุกอย่าง นะ ผมไม่มีทางที่จะเอาปลาให้คุณกินแน่นอน เพราะว่าอะไร เดี๋ยวก็หมด หมดเสร็จแล้วก็เล่ร่อนหากินไม่เป็นก็ลำบากอยู่ดีเดือดร้อนประเทศชาติอีก มาทำที่นี่เดี๋ยวจะสอนให้หาปลา จับปลากินเป็น เวลาจับปลากินเป็นคุณหากินเท่าไหร่ก็ได้และที่สำคัญคุณยังสามารถที่จะช่วยเหลือแบ่งปันเพื่อนที่กำลังลำบากได้ นะ เพราะฉะนั้นทุกคนเข้ามาที่นี่ทุกคนจะได้เป็นเจ้าของธุรกิจนะ ผมจะเอาโอกาสให้กับทุกๆคน อยู่ที่ว่าคุณเนี่ยจะรับมันหรือเปล่า โอเค ผมจะเอาโอกาสให้กับทุกๆคน ผมจะเอาความเป็นเจ้าของธุรกิจให้กับทุกๆคนนะการที่คุณจะเป็นเจ้าของธุรกิจเนี่ยถ้าคุณไม่มีเงินล้านหนึ่งคุณเลิกฝันเลิกเลิกฝันไปเลยสำหรับการทำอาหารเสริมการทำธุรกิจนะถ้าไม่มีเงินล้านหนึ่งเลิกฝัน แต่ปัจจุบันนี้เรามีสินค้าประมาณหกสิบกว่าแบรนด์ผมลงทุนประมาณเกือบร้อยล้านบาทสินค้าอยู่ในโกดังประมาณ หกถึงเจ็ด แสนชิ้น โอเค หกถึงเจ็ด แสนชิ้นคุณไม่จำเป็นจะต้องมานั่งตรงสต็อก นะแอปพลิเคชันผมลงทุนให้ทีมพัฒนาผมจัดการหาให้แล้วความรู้ในธุรกิจมานั่งสอนเช้าสอนเย็นมีระบบช่วยทำสอนการเงินสอนทุกสิ่งทุกอย่าง คนที่จะไม่สำเร็จใน Droprich คือคนที่ไม่เชื่อแล้วก็ไม่เอาจริงเอาจังแล้วก็เยอะใช้สมองตัวเองเป็นใหญ่ นะ คุณอยากจะทำที่นี่สำเร็จคุณไม่ต้องคิดเอง เพราะผมเป็นคนสร้างระบบมันขึ้นมานะ ทุกวันนี้ผมก็ไม่ได้มีปัญหาการเงิน เพราะฉะนั้นชีวิตผมดีกว่าทุกคนอยู่แล้วตอนนี้ คุณก็แค่มาทำตาม แล้วมันจะรอด เข้าใจว่ามันจะรอดไหม แล้วคุณจะรอด เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่าเราจะเป็นเจ้าของแบรนด์ยังไงอยากเป็นไหมเบื่อยังเป็นลูกลูกน้องเขาเนี่ย เบื่อยังเบื่อยัง เบื่อการเป็นลูกน้องเขายัง เนาะพอแล้วเนาะ จะพอได้ยังไอเป็นลูกน้องชาวบ้านเขาเนี่ย พอได้แล้วมั้ง กี่ปีแล้วเนี่ยทำมาเนี่ย โอเคปีนี้พอนะ สักสามเดือนหกเดือนนี่พอแล้วนะ โอเคไหมครับ คุณแค่มานั่งเรียนที่ผมสอนทุกๆวันเนี่ยอย่าขาดแม้แต่วันเดียวเนี่ยก็รอดแล้ว นะ พอได้แล้วกับการเป็นลูกน้องชาวบ้านเขาเนี่ย นะ ต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเขาก็มีหุ่นยงหุ่นยนต์มาทำแทนคุณนะ อ่ะเดี๋ยวจะให้ทุกคนเป็นเจ้าของ ธุรกิจ นะ ทีนี้นะ ผมเนี่ย ให้โอกาสทุกคนมาทำที่นี่มาเป็นเจ้าของธุรกิจนะ ไม่ได้มาเป็นตัวแทนนะเฮ้ยไม่ได้มาเป็นตัวแทนไม่ได้มาเป็น partner ผมจะสอนคุณเป็นนักธุรกิจ นะ สอนทุกสิ่งทุกอย่าง ตั้งแต่การทำธุรกิจการใช้ชีวิตการใช้เงินทำงานจะเคลียร์หนี้เคลียร์สินยังไงทำตามนะผมก็ได้พิสูจน์ไปแล้วว่าทำให้อีทิปเด็กบ้านนอกคนหนึ่งมีสิบแปดล้าน มาตัวคนเดียวไม่มีตังค์ นะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องคิดเอง อ่ะทีนี้มารู้เรื่องระบบก่อน จดนะสมุดปากกาเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าระบบมันคืออะไร นะ จดลงไปเวลาใครถามเนี่ย Droprich เราทำแอปอะไรเราทำแอปช้อปปิ้ง นะเราทำแอปช้อปปิ้ง นะโหลดกันยัง นี่แอปเราโหลดได้ทุก ทุกทุกสำนักนะ Apple Store Google Play นะ อ่ะ นี่ เวลา search เข้าไปในอินเทอร์เน็ตเนี่ยเนี่ยเข้าไปใน App Store นะอันนี้เป็นของ Apple นะ search เข้าไปนะอันนี้เป็นแอปเราเห็นไหมมันขึ้นว่าสุขภาพความงามอาหารเสริมมันเป็นแอปช้อปปิ้งเราคลิกเข้าไปเขียนโดยคนไทยพัฒนาโดยคนไทยนะประ, ประมาณเวอร์ชั่นสองสามต่อไปแล้วแอปเราจะสวยกว่านี้ดีกว่านี้สามารถสั่งซื้อสินค้าง่ายกว่านี้เห็นไหม เป็นแอปสุขภาพอาหารเสริมความงามเครื่องสำอางเนี่ยไปโหลดซะนะ นะอ่ะ โอเค จะเป็นเจ้าของแบรนด์ได้ยังไงนะ โอเคจะเป็นเจ้าของแบรนด์ได้ยังไง ทุกคนลองคิดดูนะ อ่ะ ในระบบเราเนี่ย ในระบบเราเนี่ยมันจะมี อยู่สามตำแหน่งจดลงไป นะสามตำแหน่ง นะในระบบเรามันจะมีสามตำแหน่งมีลูกค้า โอเคมีลูกค้า มีผู้บริหาร มีเจ้าของกิจการเจ้าของกิจการใหญ่สุดนะ นะ ลูกค้าคือ customer ผู้บริหารคือ ซี อี โอ บี โอ คือเจ้าของกิจการคุณเห็นไหมในตำแหน่งเรา ไม่มี partner ไม่มีตัวแทน มีแต่ลูกค้า ผู้บริหาร แล้วก็เจ้าของกิจการ รายได้ ไม่เหมือนกัน ลูกค้ามีหน้าที่แค่ซื้อกินอย่างเดียวคือช้อปปิ้งซื้อกินอย่างเดียว โอเค ลูกค้าซื้อกินลูกค้าซื้อหนึ่งชิ้น นะลูกค้าซื้อหนึ่งชิ้นซื้อกินอย่างเดียว นะครับ สำหรับผู้บริหาร และก็เจ้าของกิจการ อันเนี้ยจะมีรายได้เยอะนะอ่ะ C ผู้บริหาร ซี อี โอ เนี่ยกำไรชิ้นละประมาณหกร้อยบาท จดนะ บี โอ กำไรชิ้นละประมาณแปดร้อยบาท กำไรต่อชิ้น นะกำไรต่อชิ้นนะสินค้าราคาปลีกเนี่ยราคาประมาณ หนึ่งพันสองร้อย บาทไม่รวมของแถมของแถมเนี่ยเราให้ นะสินค้าราคาปลีก หนึ่งพันสองร้อย นะ ตำแหน่ง ซี อี โอ เนี่ยกำไรชิ้นละหกร้อย นะครับ ตำแหน่ง บี โอ ที่เป็นลูกค้าไอ้ที่เป็นผู้บริหารเนี่ยกำไรชิ้นละแปดร้อยตอนนี้สต็อกในโกดังสต็อกในโกดัง มีอยู่ประมาณ ห้าแสน หกแสน ชิ้นนะ อ่ะตีไป ห้าแสน คร่าวๆ ห้าแสน ชิ้นนะ ปีที่แล้วสต็อกไปประมาณแปดสิบกว่าล้าน คูณเอา อ่ะคูณเอานะ อ่าถ้าคุณอ่าถ้าเป็นผู้บริหาร ห้าแสน ชิ้นคุณคูณอะไร คูณอะไรครับ คูณหกร้อยดูเป็นเงินเท่าไหร่อ่ะคูณมา ถ้าตำแหน่ง บี โอ ตำแหน่ง ซี อี โอ นะมีทั้งหมด ห้าแสน ชิ้นคูณแปดร้อย อ่ะเป็นเงินเท่าไหร่ สินค้าที่มี มีอยู่ประมาณ ห้าแสน ชิ้นคูณเอา ในแอปมันจะมีทั้งหมดสามตำแหน่งดูตำแหน่งดูตรงนี้นะ ตำแหน่งดูตรงนี้เนี่ย นี่ ตำแหน่งดูตรงนี้นี่นี่เห็นไหม บี โอ เนี่ยตอนนี้ตำแหน่งเห็นไหมตำแหน่ง บี โอ เห็นไหม ตำแหน่ง บี โอ ดูตรงนี้ โอเคไหมครับดูตำแหน่งอ่ะ นะ อ่ะประมาณนั้นนะ ทีนี้นะ ทีนี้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 นะ กำไรต่อชิ้น นะ ซี อี โอ กำไร ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอเค บี โอ กำไร เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คือแปดร้อยบาทสินค้าเต็มโกดัง คุณเห็นไหมว่าและที่สำคัญคืออะไรรู้ป่ะเรามีทั้งหมดหกสิบตัวหกสิบแบรนด์ คุณไม่จำเป็นต้องสต็อก ไม่จำเป็นต้องลงทุน เรามีแอปพลิเคชัน โอเค บอสเสื้อสวยอยากให้อยากให้เสื้อ อยากเสื้อสวยอยากให้เสื้อเป็นบอสเดี๋ยวค่อยไปซื้อมีตังค์เดี๋ยวพาไปซื้อ โอเค ซึ่ง อ่ะถามเลย นะ เอาแบบจัดถามเพื่อนๆเลย คุณว่ากำไร ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กำไร ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอเค ไปเปิดบินเท่าไหร่ข้างนอก เปิดบินเท่าไหร่ ข้างนอกเปิดบินเท่าไหร่กำไร ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แม่งมีแน่ๆหมื่นชิ้นหลักล้าน ที่ผมเห็นแวบๆกำไรประมาณ กำไรนะเอ่อสต็อกห้ากำไร ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะแม่งไม่ต่ำกว่าสี่ล้านบาท สี่ล้านบาท ไม่ต้องไปสนใจว่าขายได้ไม่ได้สต็อกก่อน สี่ล้านกว่าบาท คุณถึงจะได้กำไร ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะเพราะฉะนั้นแม่งห่างไกลนะ หนึ่งหนึ่งคุณเอาสมมติสินค้าทั่วไปราคาประมาณ แปดร้อยเก้าร้อยราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สี่ร้อยคูณหมื่นหนึ่งแม่งตกประมาณสี่ล้านอ่ะ โอเค นะครับ ทีนี้นะแค่ทุกคนเป็นเจ้าของ ไอ ดี เนี่ยนะแค่ทุกคนเป็นเจ้าของ ไอ ดี เนี่ย คุณก็คือเจ้าผู้บริหารแล้ว โอเคคุณคือเจ้าของเจ้าของแล้วอะ สินค้ามีเยอะแค่คุณไม่ต้องเอาสินค้าไปกองอยู่ที่บ้าน อ่ะเก็ตไหม แค่มี ไอ ดี คุณคือเจ้าของธุรกิจแล้ว หลังจากนั้นรักษาไว้ดีๆ นะโอเครักษาไว้ดีๆนะเงินจะเด้งเข้า real time เงินจะเด้งเข้า real time เวลาใครช้อปปิ้งเวลาใครซื้อเนี่ยเงินจะเด้งเข้า real time มีแอปให้ใช้ เข้าใจคำว่ามีแอปให้ใช้มีกลุ่มสอนงานให้ นะมีกลุ่มปิดการขายให้มีกลุ่มสอนงานมีกลุ่ม train งานให้ โอเคไหมครับ สิ่งที่มันมีมูลค่า แล้วมันจะทำเงินให้คุณหลายล้านคืออะไรรู้ป่ะ คือ ไอ ดี ไอ ดี ที่มันงอกเงย คุณช้อปปิ้งยกตัวอย่างคุณซื้อสินค้าไปเนี่ยคุณกิน happy ชีวิตดีโอเคแหละแต่สิ่งที่มันมีมูลค่ากว่านั้นคือ ไอ ดี ไอ ดี เนี้ยที่มันได้กำไร เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่มันจะผลิตเงินให้เราตลอดชีวิต อันนี้คุณจะต้องครอบครองมันให้ได้ เข้าใจไหมสินค้าเดี๋ยวแดกไปเดี๋ยวมันก็หมด ถูกป่ะแต่สิ่งที่มันทำเงินให้เราตลอดเวลาคืออะไรคือ ไอ ดี ต่างหาก โอเคคือ ไอ ดี ต่างหาก เพราะฉะนั้นนะเราแค่เป็นเจ้าของ ไอ ดี เราก็สามารถผลิตเงินได้ตลอดชีวิตแล้ว เพราะมันมันงอกเงยมันผลิตเงินได้ตลอด นะครับทีนี้เราจะเป็นเจ้าของ ไอ ดี ได้ยังไง ช้อปปิ้งหนึ่งชิ้นพันสองคุณได้ ไอ ดี คุณได้ ไอ ดี อะไร ไอ ดี บี โอ แค่พันสองได้ของไปและ ไอ ดี นั้นผลิตเงินให้คุณ ชิ้นละหกร้อยบาท ตลอด มีสินค้าเต็มโกดังนะ คือเหมือนคุณได้เป็นเจ้าของได้เป็น partner แล้วล่ะแค่พันสอง และ ถ้าคุณอยากเป็นเจ้าของกิจการ โอเคเป็นเจ้าของกิจการ คุณสั่งสามชิ้นกินแค่ครั้งเดียว สั่งสามชิ้น กินครั้งเดียว นะและ ไอ ดี นี้จะผลิตเงินให้ชิ้นละประมาณแปดร้อยบาท